วันนี้ เราอะนัดผู้ชายมาค่ะทุกคน เรามาบ้านผู้ชาย บุกถึงบ้านเลยจ้า Patrickananda นั่นเองค่ะทุกคน อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าการบุกบ้านบุกรังของแพทริกเนี่ยวันนี้จะเป็นยังไง ไป เอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยมันเต้นจริงด้วยอ่ะ
มันเต้นยังไงคะแพทริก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 หัวใจเต้นเป็นเสียงร้องแพท
ตึกตึก
วันนี้ แฟนคลับมากมายมหาศาลฝากคำถามมา
ครับ
พร้อมหรือเปล่า จะบอกให้นะ สมมติว่ามีคนถามร้อยคนเมื่อคืนอะไอ้คำถามเนี้ยประมาณแปดสิบคน แบบไหน
อ่า
เป็นวันจันทร์น่ะคิดถึงเธอ แล้วทำไมไม่ไปหาวันจันทร์รอวันอังคารทำไม มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวง
พี่ Pugun คือผมอะมีของจะให้ มาแล้วนะฮะ
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงพี่
ของขวัญปีใหม่หรอ
เป็น
วันนี้เรามาถึงค่ายแล้วนะคะ ไม่รู้ทางเข้าทางไหนด้วยนะคะเนี่ย เข้าทางไหนอ๋อ โอ้โห มา ดูค่ะ สวัสดีค่ะ Patrickananda หรือเปล่าคะ เออสสวัสดีค่ะ
What? Sorry, what?
Sorry what
I don't speak Thai.
เอ่อ what's your name
Henry.
Henry ทุกคนคะมาแล้ว Henry นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ Pugun นะครับ
ทุกคน
ถือว่าใกล้เคียงครับถือว่าใกล้เคียง
นี่มาถึงรังแพทริกเลยนะคะ เดี๋ยววางกระโปรงวางกระเป๋าก่อนนะคะ หาทางเข้าก็หาไม่เจอ ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหน
หมายถึง ทางเข้าประตู
ทางเข้าหัวใจแพทริกอะ
อ่า
เปิดเปิดบ้านผู้ชายก็ต้องตอดเลยค่ะ อย่าให้เขาพัก
ตอนนี้พี่
นี่ค่ะ
Pugun อยู่ที่ไหน
อยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่หัวใจแพทริกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Warner Music Thailand นะครับผม
Warner Music ทุกคนรู้ไหม อันนี้คือค่ายเพลงของน้องแพทริกนะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยแพทริกเนี่ยหลอกล่อเอาแมวมาล่อค่ะ เอาแมวมาล่อมาเที่ยวบ้านนะคะ ไหนแมวน้องแพทคะ
มีแต่ผีเสื้อ
มีแมวหรือยัง
มีแต่ผีเสื้อไม่มีแมว
มีสีจริงเหรอคะหุยพี่ก็รู้สึกเลยว่าผีเสื้อบินเต็มท้องเลยตอนนี้
<laughs> ครับ
ผู้ชายเขาเชิญมาว่าแบบไม่รู้ว่าจะให้มาทำอะไรนะ ดูบ้านเขานะคะ
ก็ผมอยากเจอไง
อยากเจอ เอ้ย
เจอทุกวัน
พออยากเจอเธอทุกวัน เพลงขึ้นเลยตึง
ครับผม เพลงมาเพลงมาใส่เพลงมา
นี่อ่ะพอมาแล้วใช่ไหมเราก็เลยนัดทำคอนเทนต์กันทุกคนหลายๆคนอยากจะรู้เรื่องราวของเราสองคนแพทเออ
ผมเห็นพี่ทำอะไรนะ question อยู่ใช่ไหม
เออใช่
คำถามจะมาถามผม
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนเราอ่ะได้ไปถามใน Instagram เพราะเราจะมาเจอแพทไงเราก็ถามว่าน้องทุกคนอยากจะให้เราถามอะไรแพทริกหรือว่าอยากรู้อะไรเดี๋ยววันนี้มากันเพราะว่าในคอมเมนต์เยอะมากล้านวิวทุกคลิปนะคะ
ครับ อุ้ย
ก็
TikTok ใช่ไหม
TikTok นะคะ YouTube ก็ไปสามแสนแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็ขอบคุณโอเคถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอย่างเป็นทางการดีกว่าว่าจะเริ่มต้นคุยกันยังไงดีดีป่ะแพท
เยอะมาก ได้เลยครับ
โอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้มาบุกบ้านผู้ชายกับพู่กันนะคะ
อุ้ย
แมตช์แรกเจอไปค่ะ Patrickananda นั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
หลายคนรอยคอ
รอคอยครับ
เออรอคอยแล้วไม่แห่แพทต้องแห่นะ
<laughs>
หลายคนรอคอยนะคะคอมเมนต์ถล่มหรืออยากให้เจอกันอีกอยากให้มากันอีกวันนี้มาแล้วไม่ได้เป็นคนมาก่อนผู้ชายชวน ผู้ชายชวนมาบ้าน
ผมชวนมาเองผมอยากเจอพี่พู่กันืนะครับผม
อ ม ไม่รู้ว่าชวนมาทำไม ชวนมาทำไม
ก็คือโอเค
ผู้ชายกระอักกระอ่วนหรือว่าดีใจก็ไม่รู้นะคะ
ผมผมเขินเขินพี่พู่กันใช่
เออเขินเขินน่ารักน่ารักชวน็ละ
ก ในฐานะที่เราก็รู้จักกันมาสักพักแล้วเฮ้ยเหมือนจะขอเป็นแฟนเลยไม่ใช่นะ
อุ้ย ใช่ค่ะทุกคนตัดเลยเพลงขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะผมอยากอยากเจอพี่พู่กันแล้วก็มาได้มานั่งคุยกันสักครั้งหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ มีของฝากเล็กๆน้อย
อุ้ย จริงหรือเปล่า
ๆอันนี้
ดีนี่มือเย็นแล้วนะเนี่ย
แล้วตอนนี้ประมาณไหนอะพี่วัดวัดได้ไหม
อะไรวัด
วัดชีพจรไหนพี่
เอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยมันเต้นจริงด้วยอ่ะ
มันเต้นยังไงคะแพทริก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 เฮ้ย
ตึกตึก
หัวใจเต้นเป็นเสียงร้องแพทริก ไม่ได้นะคะจะแบบเก็บอาการก่อนถ้าแฟนฟังอยู่ไม่ว่าแฟนจะว่ายังไงนะคะเป็นแค่การแสดงเท่านั้น
แค่การแสดงครับผม
เป็นแค่การแสดงไม่มีความรู้สึกส่วนรวมเลยไม่มี
ใช่
ไหนว่ามาซิกระแสตอบรับหลังจากเราเจอกัน
ผมมันต้องต้องขอบคุณเอ่อช่องทางของพี่พู่กันนะที่ทำให้แบบ เพื่อนๆหลายคนรู้จักผมมากขึ้นต้องขอบคุณแฟนคลับของพี่พู่กันด้วย
โอ้
นะครับที่เอ่อมาติดตามผมด้วย
บ้านเรามันแน่เออ
ใช่แบบมาฟังเพลงผมอะไรอย่างนี้
เป็นไง
พี่พู่กันก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อฟังเพลงผมมานานแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใครร้อง
ใช่ ใช
ใช่ไหม่ใช่น่าจะเป็นหลายคน
ทุกคนคือจริง จริงๆเป็นหลายคนแต่ว่าคือเหมือนด้วยตัวแพทอาจจะเป็นคนขี้เขินป่ะแต่ก่อนเป็นคนขี้เขิน
ครับ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็เป็น
จริงเหรอ
ผมก็เขินพี่อยู่นะ
ยังเขินอยู่เหรอ พี่ว่าไม่น่า
อุ๊ย
เออเนี่ยแพทก็ได้แฟนคลับไปหลาย
ครับ
แบบว่าจริงๆหลายคนไม่รู้ใช่ว่าแพทเป็นเจ้าของเพลงคนไกล
ใช่
คือไอเพลงเนี้ยเอาจริงๆนะคะโอ้โหเขาก็งงกันว่าเป็นเพลงรักหรือเป็นเพลงเศร้าแพท เป็นเพลงรักหรือเป็นเพลงเศร้าลูก
มันมันเป็นเพลงเป็นเพลงรักนะพี่เป็นเพลงเป็นเพลงคิดถึง
เป็นเพลงรักที่ฟังแล้วรู้สึกเศร้าเพราะว่าเขาคิดถึงคนที่อยู่ไกลไง
ใช่ครับใช่
แฟนอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยอืมอยู่คนละภพชาติอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงคนไกลใช่ครับ
<laughs> พี่อยู่ชาตินี้เขาอยู่ชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะเป็นไงเป็นไงเพลงตอนนี้เป็นเพลงอะไรเพลงใหม่
เพลงใหม่ลาเวนเดอร์ครับพี่ Pugun
เพลงใหม่ลาเวนเดอร์เป็นไงบ้างลาเวนเดอร์เห็นเห็นอยู่ไปถึงไหนแล้วคะ
ใช่ วิ่งวิ่งไล่รถเลยนะพี่
ใช่
ผมใน TikTok ก็แบบคนไปเล่นเยอะ
ใช
ใช่ผมก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
่ แล้วยอดวิวเป็นไงบ้าง
ยอดวิวตอนนี้กำลังจะเจ็ดล้านวิวแล้ว ใช่ไหมครับ กำลังเจ็ดล้านวิวแล้วครับผม
Congratulations ค่ะคือโอ๊ยจริงๆแล้วอะเพลงน้องเขาดีอยู่แล้วนะคือแต่ว่าหลายๆคนก็ยังอาจ
ขอบคุณครับ
มาเป็นแฟนคลับน้องกันเยอะๆนะคะจริงแพทเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมึนๆไปหน่อยนะคะทุกคนแต่จริงๆแพทก็ไม่ได้มึนขนาดนั้นนะคะคือเขาก็อาจจะสื่อ
ผมคุยรู้เรื่องผมคุยรู้เรื่อง
สื่อ <laughs> สื่อสารผ่านบทเพลงได้ดีกว่า
ใช่ครับใช่
เพราะว่าแพทแพทแบบปกติขี้เขินเป็นขี้อาย
ใช่ครับ ผมแบบไม่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ผมจะไปแบบไปเขียนในเพลงมากกว่า
อืม แต่ว่าตั้งแต่เจอแพทมาแพทพูดเก่งนะ ตั้งแต่เราเออเราคุยกันอะแพทดูแบบ
เหรอครับพี่
smooth เลยนะในคลิปวิดีโอคลิปก็ smooth
ผมว่าจะบอกว่าวันนั้นน่ะที่เราเจอครั้งแรกอะโอเมเกิลน่ะผมอะ ไม่ได้นอน
วันนี้นอนเดี๋ยว
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนนี่ค่ะเราจะเจอกันวันที่ไม่ได้นอน อันนี้
ใช่
อยู่ทั้งในฝันและในความจริง
ในความเป็นจริงครับผม
เมื่อคืนจ้าฉันก็บอกแฟนคลับไปว่าจะมาเจอคุณ Patrickananda
ผมเห็นแล้ว
วันนี้ แฟนคลับมากมายมหาศาลฝากคำถามมา
ครับ
พร้อมหรือเปล่า ที่จะตอบคำถาม
ผมไม่กลัวอยู่แล้วพี่
บ้านเราเป็นนักล่านะจ๊ะคำถามนี่ล้วงตับไตไส้พุงออกมาเลยเด้อ
ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ โอเคเริ่มกลัวละ
<laughs> แหมทำมาเป็นบอกไม่กลัวเอาจริงๆเถอะแพทแกตายแน่แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ย
มาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่า พร้อมหรือยังแพท
จัดไปครับพี่
แพทวันจันทร์น่ะคิดถึงเธอแล้วทำไมไม่ไปหาวันจันทร์รอวันอังคารทำไม วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ทำไมคิดถึงวันจันทร์ไม่ไปหาวันจันทร์ไม่หาวันอังคารทำไม
มัน เดี๋ยวเนื้อมันจะไม่ลงล็อก
<laughs>
นะครับมันเลยต้องรีบไปวันอังคารเพราะว่าผมอ่ะ
เออไม่งั้นมันจะไม่ครบหนึ่งสัปดาห์
ใช่เพราะว่าเรียงไว้หมดแล้วแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออ เข้าใจไหมคะเขาแต่งเพลงนะคะเขาจะไปวันจันทร์และวันจันทร์จะวันจันทร์ทำอะไรกันให้เสร็จไม่ได้
ใช่ มัน
เวลามันเป็นจังหวะใช่ไหม
ความรักต้องใช้เวลาพี่
เออหนึ่งอาทิตย์พอปะ
ไม่พอครับ
แล้วแล้วเราเจอกันมาเท่าไหร่ละนานเท่าไหร่ละรู้จักกันมา
เรามามาเดือนกว่าๆแล้วครับ
พอยัง
อย่างนี้เหรอ
ใจปฏิเสธแบบยัง
เดี๋ยวนะคำถามพี่ถามว่าอะไรนะพอพอยัง
พอแล้ว เราเนี่ยรู้จักกันมากพอแล้ว
เดือนกว่า
วันนี้เนี่ยรู้ใจกันมากพอแล้ว
ๆครับ
เราสานต่อความสัมพันธ์ได้เลย
ไป
นั่งก่อนนะ
โอเคครับ
ต่อไปคำถามต่อไป น้องแพทถ้าไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยคิดว่าตัวเองจะทำอาชีพอะไร
ผมเนี่ยเป็นผู้กำกับ ผู้กำกับภาพนะครับไม่ว่าจะหนังหรือเอ็มวีก็ได้ได้หมดเลย
ภาพบอก เอาจริงเหรอเอ้ยเอาเขามีผู้กำกับอะไรบ้างอะ
ก็มีหนังมี เอ็ม วี มีหนังสั้นมีมีหลายอย่างโฆษณา
ปกติแพทเรียนอะไรมา
ผมเรียนผมจบวารสารศาสตร์มาครับ
อ๋อมันก็เรียนเกี่ยวกับพวกนี้ป่ะสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมเรียนเขียนข่าวใช่เรียนเกี่ยวกับเอ่อ
อ๋อ
mass media ก็คือสื่อทุกรูปแบบเลย
เรียนคือเป็นคนเขียนเก่งเขียนข่าวเขียนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นสิ่งที่ผมถนัดที่สุดแล้วกัน
สร้างเรื่องเก่ง
สร้างเรื่องเหรอพี่
พี่ไม่พี่จะจ้างมาสร้างเรื่องราวชีวิตของเราทั้งสองคนซะหน่อย
อันนี้ดีนะผมตั้งตัวไม่ทันเลย
บางทีอาจจะแบบ ได้สร้างความสัมพันธ์กันนี่ถ้าเป็นนักออกแบบจะชวนมาสร้างความสัมพันธ์เลยจะให้เป็นคนสร้างแต่นี่เป็นนักเขียนเขียนเรื่องไว้ก่อนก็ได้
แต่ผมเขียนเพลงให้เพลงหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยไปสร้างกันทีหลัง
ผมเขียนเพลงให้เพลงหนึ่งแล้วกัน
ทุกคนติดตามเลยค่ะแคปนี้ไว้นะคะเอาไปลง TikTok เขาจะเขียนเพลงให้หนึ่งเพลงนะคะทุกคน
แย่ละ แย่ละนี่ผมจะโดนทวงสัญญาไหม
โดนแน่นอนมาต่อคำถามต่อ แพทอันนี้แหละไอ้คำถามที่เขาถามถามกันเยอะโอ้ยจะบอกให้นะสมมติว่ามีคนถามร้อยคนเมื่อคืนอะไอ้คำถามเนี้ยประมาณแปดสิบคน
ไม่ใช่ละคำถามว่าอะไรผมอยากรู้ละ
ใจ สเปคของแพทริกเป็นแบบไหน
อ่า
เป็นสเปคของแพทเดี๋ยวเดี๋ยวสเปคของแพทริกเป็นแบบไหน แบบนี้หรือเปล่า
สเปคน่าจะใส่ชุดสีแดงมั้งครับพี่
ใช่ปะ
ผู้หญิงใส่ชุดสีแดง
ขนแบบทำไฮไลท์นิดนึง
ใช่ครับ
ยิ้มเก่งยิ้มสวยเป็นคนยิ้มสวย
ใช่ตาโตๆ
ตาโตๆหน่อย
ทำเล็บสีชมพูอะไรเงี้ย
แม่นอยู่นะหมอดูก็บอกพี่จะได้แฟนใส่ชุดสีดำพี่ว่าได้พี่ว่าใช่นะเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าฝุ่นมาสีเขียว
ถือหมอนสีเหลืองอะไรเงี้ยพี่ ถือหมอนสีเขียว
พี่เชื่อหมอดู เชื่อหมอดูปะ
แพทริกอะไรครับ
Patrickananda ค่ะ
แพทริกอนันดาครับ
แค่อยากเจอ อ่ะตอบสเปคของแพทริกเป็นยังไง
ครับผม
อืม
ถ้าเอาจริงๆผม ไม่ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่แต่ว่าจะแพ
เออไม่ตาย้
แพ้คนเก่งละกัน
แพ้คนเก่งผู้หญิงเก่ง
พี่พู่กันเป็นคนเก่งหรือเปล่า
อุ้ยตอนแรกก็ไม่เก่งหรอกค่ะตอนนี้เก่งละ <laughs> พูดกันสู้ๆพี่แพทริกบอกว่าชอบคนเก่งเอาดิแพทริกวันนี้มีงานอะไรพี่ทำไหมช่วยไหม
มีฉาบปูนอะไรเงี้ยพี่
ฉาบ ทันทันเลยพี่เนี่ยหนักฉาบเลย
ครับ ฉาบ
ฉาบกล้วย
<laughs>
ไม่ใช่ฉาบพี่ทำได้ทุกอย่างอ่ะคนเก่งหนึ่งคนสองสองอะไรสองอะไร
แพ้ผู้หญิงตาโตผมบอกไปแล้วเมื่อกี้แต่แต่เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงใช่
เอาเหรอ แพ้ผู้หญิงตาโตทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับผมผมรู้สึกว่า คือดวงตาเนี่ยมัน
อืม
มันสื่ออะไรได้หลายๆอย่าง
เออใช่ดวงตาแววตา
ซึ่งไม่ได้บอกว่าคนที่ตาไม่โตสื่อสารไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่า
เออ
คนที่ตาโตเนี่ยคือผมมาชอบคนตาโต
แต่แพทก็ตาโต <laughs> และลูกของแพท กับผู้หญิงตาโตแฟนของแพทในอนาคตก็คือ อย่างนี้นะ
ก็คือแบบ
<laughs> เพราะเพราะว่าตอนนี้ก็คือตาโตนะคะแต่ว่าคนตาตาตีก็น่ารัก
ใช่ครับ
ทุกคนก็น่ารักมีสไตล์ของตัวเองไม่ใช่ว่าผู้หญิงตาตีจะหมดสิทธิ์ไม่ใช่ใช่แพทเออ
ใช่ ฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทัศนคติอะไรเงี้ยครับมาก่อน
อืมทัศนคติ
มาก่อนทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่อุ้ยเรื่องนี้สำคัญนะทัศนคติ
ใช่ ใช่ครับพี่คนที่คุย
ไม่ได้เลยนะถ้าถ้า ทัศนคติไม่ตรงกันนี่คือแบบ
ใช่ใช่
ไม่ได้ละไม่ได้ละโอเคพอพอมาค่ะคำถามต่อไปกันแหมอยากรู้กันจริงๆเลยนะถามกันมาพวกแก ถามแพทริกกันเลยไหม
อืมอืมอืม
เอารับหนูเป็นแฟนไหมคะแกใบสมัครไหมเปิดใบสมัครไหมแบบออดิชั่นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามว่าอะไรนะครับพี่ ออดิชั่นเลยเหรอพี่
เออออดิชั่นเลยแฟนคลับแฟนคลับ
ออดิชั่นที่นี่ก็ได้นะพี่ปุ้ยเนอะ
แฟนคลับ ออดิชั่นแฟนเปิดแบบเหมือนแบบไอ้รจนายนพวงมาลัยอะแพท แบบแพทก็คือ โยนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเออเลือกเลยนะคะเสี่ยงทายหาคู่ชีวิต
ครับ
ไม่ยากขนาดนั้นหรอกค่ะเดี๋ยวพี่เลิกกับแฟนแล้วมาคบได้ สะดวกเลยนะคะ
<laughs> ใส่ซับอังกฤษด้วยนะครับอันเนี้ย
<laughs> จะทำให้คิดไม่ได้
ใส่ซับอังกฤษนะครับอันเนี้ยแต่วันนี้จะมาฟังพี่ Pugun ร้องเพลงนะ
อุ้ย
ผมจะสอนพี่ Pugun ร้องเพลงผมบ้างพี่ Pugun สอนผมมาแล้ว
จริงปะเนี่ย อุ้ยตื่นเต้นเลยทุกคน
เพราะผมสอนพี่พี่ Pugun สอนผมมาแล้วผมจะสอนพี่ผู้กันบ้าง
เฮ้ย ใจสั่นใจสั่นแก
นะฮะ
เอาจริงๆเอาจริงนะทุกคนตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยได้ร้องเพลงคู่กับเจ้าของเพลง อันนี้คือครั้งแรก ถ้าร้องผิดถ้าร้องผิดอย่าเกลียดนะ
จัดไปครับพี่
<laughs> แฟนคลับแพทริกด้วยนะคะถ้าพี่ร้องผิดอย่าเกลียดนะพี่เกิดมาเป็นสายคำนะคะเราจะแบบอย่าไปทำอะไรเป็นทุกอย่างเราต้องเหลือไว้ให้ผู้ชายสอน นี่คือเทคนิคนะคะ
ได้อยู่นะพี่
เออ
อ๋อเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาทำมันอย่างนี้เมื่อกี้แบบพี่ก็ไม่รู้ไงว่าแพทริกจะชวนร้องเพลงถ้าพี่ชวนถ้าบอกว่าจะชวนร้องเพลงเนี่ยพี่เตรียมมาแต่บ้านเราว่าพี่ร้องไม่เป็น
อ๋อโอเค ครับ
แต่จำไม่ได้แพทสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเลยแบบยังไง
ก็แต่การออกเสียงอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เอาอาอาถนัดเลยนะคะ
ได้ครับได้
คำถามนี้เมื่อไหร่แพทจะมีคอนเสิร์ต อยากไปหาแนว
ผมก็อยากผมก็อยากรู้เหมือนกันเอาจริง
ถ้าแพทมีคอนเสิร์ตพี่ต้องได้บัตรแบบ ตรงแบบยืนแบบเห็นแพทริกแบบดวงดาวของเราอะ
ๆผมให้พี่นั่ง นั่ง ตรงตรงขาไมค์เลย
ข้างบนเวทีเลยไม่เอาพี่โอ๊ต
ตรงขาตั้งไมค์อะ
โอเคดิว
สมมติขาตั้งไมค์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมร้องเพลงอยู่พี่นั่งอยู่ตรงนี้เลย พี่นั่งให้ผมให้พี่นั่งดูตรงนี้เลย
สะดวกพี่นั่งบนคอได้ปะแบบแพทร้องเพลงพี่ได้
ขี่คอผมร้องผมร้องเพลงเหรอได้
แบบ กองเชียร์ไงได้ได้ทุกคนสะดวกเลยนะคะจำไว้ค่ะทุกคนจำไว้แพทริกมีเพลงพู่กันนั่งขาใหม่
นะฮะ
เป็นคนช่วยเป็นกองถ่ายใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เอาไปเป็นกองใช่ไหม <laughs> ทีมงานก็รอกันแพทริกก็ก็อยากก็อยากมีคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะแพท
อยากมีครับพี่แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรด้วยมัน
อืมอยากมี โอ้โควิดทุกคนเบื่อมากโหเบื่อเบื่อจริงๆ
ใช่ ผมยังไม่เคยได้ไปร้องร้องเพลงผมอะสดๆเลยอะ
จริงปะเนี่ย
ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กับลาเวนเดอร์ ก็คือยังไม่เคยได้ร้องสดเลยใช่
ไม่เคยร้องสด แพทริกมีคนของใจยัง มีหวานใจยังเปล่า
อันนี้มันคุ้นๆนะพี่มันมาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย
มันมันมาจากอะไรนะทุกคนมันคือเราไม่รู้นะแต่แฟนคลับบอกว่ามาจากคลับเฮาส์ในคลับเฮาส์เขาจะแบบหวานใจยังหวานใจยัง
อ่ะ แล้วเสียงเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่
เนี่ย ไม่รู้อันนี้จินตนาการเอาเอง
มีหวานใจฮะ
เนี่ยจินตนาการลึกซึ้งปะมีหวานใจยัง
มี มีหวานใจอ่ะเอ่อยังครับผมยังครับ
ยัง
คือ ใช่เพราะเหมือนช่วงนี้ผมอ่ายังไม่ ยังไม่คิดที่จะแบ่งเวลาไปให้ให้ใครเพราะว่าเรายังไม่มีเวลาใช่
วันนี
วันนี้นะค้รับ พี่พู่กันต้องร้องเพลง กับผม เพราะเหมือนกับว่ามีคนเขาอยากเห็นพี่พู่กันร้องเพลงผมป่ะ
จริงเหรอ อ่า
เออเราร้องเพลงด้วยกันใช่ไหม
โอเคมาตื่นเต้นมากมือเย็นเลยนะคะโห
มานะครับ
อืม <coughs>
เพลงที่ทำให้เรารู้จักกันแล้วกัน
เพลงคนไกล
อ่าครับผม
ไกลกันมากเลยนะคะ <laughs> สูงมาเลย มา
ลองมอง
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาว มากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่ง หน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่าม
ว่ามี
ี
เธออยู่ตร
ดาวอยู่ดวงหนึ่ง
ง
จะใช้มีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอเป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาว
มองไปที่ดาวของ
ขอ งเรา
เรา เพราะมากพี่พู่กันเสียงดีอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเขินเขินเลยทุกคน
พี่พู่กันเสียงดีอ่ะ
แก้มจะแตกนะคะพู่กันฮึบพู่กัน อ้าวต่อเหรอ ต่อใช่ปะ เพลงอะไรอ่ะคุณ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  เฮ้ย อ๋อรู้แล้ว เพลงนี้เลย
เพลงอะไรครับ
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่
เออ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหน เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ้ย อยากเจอทุกทุกวันแค่อยาก เจอ เธอทุกวันแค่อยาก เจอ เธอทุกวันแค่อยาก เจอ เธอทุกวันแค่อยาก
เจอ
เจอ
ทุกวัน โอเคสะดวกทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอพี่
เจอกันทุกวันเลยค่ะ สะดวกมากเลยช่วงนี้ว่างด้วย
โอเคครับ
มานั่งตัดคลิปอยู่ที่ที่นี่ก็ได้นะคะ
อุ้ย
โอ้ยทุกคนตื่นเต้นมากฉันรู้ว่าพวกเธออยากทำแบบฉันแต่ว่าบุญภาวาสนาเนี่ยมันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนจะมาเป็นพู่กันเหมือนกับทุกคนไม่ได้ ฉันเท่านั้น
โอ้ยดุจังเลยอะพี่พู่กัน
โอ้ย อ่อนอ่อน
พี่พู่กัน คือผมอะมีของจะให้
จริงเหรอ
ใช่ พี่แต่พี่พู่กัน
เมื่อกี้บอกแล้วแต่ว่านึกว่าพูดเล่น
รู้เปล่าเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมงั้นผม ผมเตรียมมาแล้วนะฮะ
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงพี่
ของขวัญปีใหม่เหรอ
เป็น
แหวนแต่งงาน ทุกคนผู้ชายอยากเกิดแหวนแต่งงาน
อย่างอย่างพี่อย่าง
เอ้ย
เดี๋ยว
จังหวะเมื่อกี้ได้นะได้ได้แล้วนะ
แป๊บนึงผมให้ดูนะครับมันคือ
เอาจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกไม่ตื่นเต้นอะตอนนี้ตื่นเต้นละค่ะทุกคน
เพราะว่าผมเป็นคนชอบใส่สร้อยใช่ไหมฮะผมเลย อ่าไป ดูสร้อยมาให้พี่พู่กันเส้นหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้ว
ผมจะให้ดูนะ มันเป็นดาวนะครับ
มองไปที่อันนี้ค่ะใครไม่เคยเห็นดาวของเราในเพลงคนไกลดาวของเราอยู่ตรงนี้
นะครับ <laughs>
ทุกคนดาวของเราค่ะ
ผมใส่ให้ไหม
อืม
หรือพี่พู่กันใส่เอง
ใส่ให้ค่ะสะดวกมาก
เอาโอเคโอเคโอเค
โอ้โหทุกคนค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ นี่สักขอสองศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะตอนนี้
โทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคฮะ
เอ้ยมันจะไปไหนนะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะพอดีมือผมมันใหญ่แล้วก็สร้อยมันเล็กดิโอ้ยมือสั่นเลย
ทุกคนจะมาเป็นพู่กันเหมือนกันไม่ได้ หลังพี่ก็สั่นเหมือนกันนะคะ
พี่พู่กันใจเย็นนะเดี๋ยวครับ
แพ้ทำไมมันนานจังวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ได้นี่อันนี้เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะได้แบบลมหายใจแพทนะคะมาสัมผัสอยู่ตรงข้างหลังโอ้โหพี่เขารู้สึกความรู้สึก
ผม ผมอยู่ใกล้ขนาดเลยเหรอพี่พู่กัน
ไกลมาก
ใช่
อันนี้ล่าสุดใส่ไม่ได้ค่ะ Patrickananda จะโรแมนติกนะคะแต่โรแมนติกไม่สุดเรียกทีมงานแล้วค่ะตอนนี้
อะไรวะ
คือ
อะไรวะ
<laughs> มือใหญ่จริงด้วย
มันเล็กมากเลยพี่มันเล็กมันเล็กมากเลยครับ
แพ ท นี่มือใหญ่นี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วนะคะทุกคน ไม่ไม่ไม่สามารถอุ้ยอุ้ยเห็นรอยสัก
อ่าไหนพู่กันเทียบไหมเทียบเทียบดูเทียบดูเทียบดู
เออใหญ่จริงด้วยไม่มันก็ตามตัวว่าแพท
ฮะ
ทุกคนคะเห็นรอยสักแพทใกล้ๆทุกคนคะเห็นรอยสักแพทใกล้ๆ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ตัดไปเป็นเหมือนกับว่าผมใส่ให้เองนะโอเคนะเดี๋ยวผมเอาเลยนะโอเคครับใส่เสร็จแล้วครับ เอ่อไหนผมดูหน่อย
ใส่ปะ
สวยครับสวยเหมือนคนใส่เลย
อันนี้อุ้ย
<laughs>
ใครไม่รู้ว่าดาวของเราในเพลงคนไกลคือดาวดวงไหนก็ดาวดวงนี้แหละค่ะ
มองไปที่ดาวของ
ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องหาแล้วจ้ะดาวดวงนั้นฉันสอยลงมาแล้ว
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พี่พู่กันนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากโอ้โหแพทเป็นน้องชายที่น่ารักมากเลยนะคะคือน้องแพทเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เออไม่จะพูด
ครับผม น้องแท้ๆหรือเปล่าเพราะมีคนบอกเราหน้าเหมือนกัน คือเราเป็นพี่น้องแท้ๆหรือเปล่า
อันนี้บอกไม่ได้ นี่บอกไม่ได้นะเนี่ยเป็นแบบเป็นความลับเออเป็นธุรกิจครอบครัว
บอกไม่ได้เหรอ นี่มันธุรกิจครอบครัวหรือเปล่า ธุรกิจครอบครัวเปล่า
ไอ้บ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องแพนนะคะก็จริงๆเราไม่ใช่น้องชายแต่เป็นเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่เพราะว่าหน้าหน้าเหมือนกัน จะเป็นเนื้อคู่กันก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแพทจริงๆ
โอเคครับ ครับผมขอบคุณพี่พู่กันด้วย
โหทั้งใส่สร้อยให้ทั้งชวนมาบ้านโหพ่อแม่พี่น้องญาติเขาก็เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่า
เนี่ยปู่ย่านั่งอยู่
อันนี้มาแนะนำ
เอาอ๋อไม่ใช่
มาแนะนำนะคะว่าที่เซอร์ไพรส์และดวงดาวของเราในวันนี้ค่ะก็จากไปกันสำหรับวันนี้เป็นไงคะถูกใจกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันมาได้ใช่แพท
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเป็นไงเราจะมาเจอกันอีกไหมครั้งหน้า
เจอแน่นอนครับ
เจอกันแน่นอนนะคะ
อยากเจอทุกวันครับผม
อยาก <laughs> ไม่ไม่พักเหมือนกันนะอันนี้นะไม่พักเหมือนกันโอเคเจอกันคอนเทนต์หน้าอยากให้เราทำอะไรด้วยกันอีกคอมเมนต์มาบอกนะครับผม
<laughs> ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่มาบ้านน้องแพทบายบายแฟนคลับพี่ก่อน
ครับ ครับผม บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ